แล้วครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ID แล้วกันอีกเช่นเคย ก็ challenge ฝันร้ายทุกตัวก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะทุกคน โอเค ผมก็จะได้ไปทำ challenge อื่นต่อนะทุกคน ฝันร้ายวันนี้ก็คือหมานะ กดให้ตันมันก็จะเป็นฝันร้าย ถ้ากดลงมันก็จะเป็นง่ายสุดนะ ถ้าจะเป็นง่าย โหมดมันมีกี่ระดับวะทุกคน ไหนดูดิ มือใหม่ ง่าย ปานกลาง ยาก ฝันร้าย โอเค ไหนดูสิ มือใหม่ ง่าย ปานกลาง ยาก ฝันร้าย เอ้ย มีอีกคันนึงอะ ที่เป็นอันสูงสุด งั้นเราก็กดสูงสุดเลยแล้วกัน ลูกสาวของ ตัด ตัดออก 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 โอ้โห ไม่เอา โอเค ด่านคฤหาสน์มาตรฐาน โอเค ต้องคฤหาสน์ฮะทุกคน เพราะเล่นในด่านโรงพยาบาลอะ เอ้ย ด่านโรงเรียนอะยากมาก โอเค โอ้ยถ้าผมทำ challenge ต่อไปนี่แบบ โหมดฝันร้ายโดยไม่ใช้อายจะขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย มาแล้วอ่ะ เร็วมากเลยนะ หมาเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดแล้วแหละ เอาจริงๆนะ เฮ้ย ไม่ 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 หมาอาจจะเป็นรองแค่ผีซอม เอ้ย ไม่ใช่ผี ผีกระสือนะ นี่ไงมาแล้ว อุ้ย เมื่อกี้เห็นขาหมา อุ้ย อะไรของมันเนี่ย เสียงประมาณนี้น่าจะพอดีใช่ไหม อะไรของมันวะน้า อย่างน้อยเราก็มีเนื้อฮะทุกคน โอเค อุ้ย มันคงไม่วิ่งขึ้นมาหรอกมั้ง ไม่มี โอ้โห มาละ อือฮะ มันมาบ่อยจังวะ หรือว่ามันวิ่งเร็วมาก แบบมันวิ่งมาฟุบฟุบฟุบ ถ้าแบบ 30 ถุงอะ ผมบอกเลยว่ามันอาจจะบั๊กฮะทุกคน คือมันอาจจะบั๊กว่ามันไม่กินเนื้อนะ แบบมันเดินทะลุเนื้อออกมาเลยอะ โอเคดูก่อน ไอ5อัน เนื้ออีก7อุ้ยมันอยู่ชั้นนี้เหรอเนี่ย ชั้นบนฮะ โอเค มาแล้วมาแล้วว้าว เร็วจังวะ ปุ๊บ เดี๋ยว โอเค ไม่ต้องมาเช็คแล้ว ไม่ต้องมาเช็คแล้วตรงนี้ งั้นก็เดินสายนู้นได้เลย โอเค ถือว่าปลอดภัยฮะ ดีนะที่ผมวางเนื้อไว้ตรงนั้นอันหนึ่ง ถ้ามันวิ่งขึ้นมาพอดีนี่ตายนะ โอเค อุ้ยมาพอดี อย่างน้อยมีเนื้อ ลดระยะเวลาอยู่ มันไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบ เนื้ออันหนึ่งกราฟฟ้าฟ้าฟ้าเยอะเลย 11ข้างล่างน่าจะมีไว้เยอะมาก โอเค เก็บก่อน มาละนั่นไง ว่าแล้วว่า ผมคิดไว้ว่าผมจะไม่วิ่งไปนะตอนแรก อุ้ยชั้นใต้ดินเลยคราวนี้ ฮุบ มี อาย สวย ฟุบฟุบ ฟุบฟุบ ไม่มี เนื้อ เนื้อสกปรกเว้ย เนื้อมันตกดิน โอ้โห เนื้อตกดินฮะ เนื้อไม่สกปรก เนื้อไม่สกปรกอะไร เนื้อไม่สะอาดนะ ถ้าผมโยนไว้ตรงนี้อ่ะ มันจะมากินไหม ถ้าผมเปิดออกไปแล้วเนื้อหายก็มันมากินนะ เฮ้ย ไปละ เนื้อหายเว้ย อุ๊ย เกือบชน ข้างล่างมี12ถุงเหมือนเดิม ฟิว ขอวาร์ปไปข้างล่างเลย ฟึบ สวย ถ้าจำไม่ผิดทุกคน เอ๊ะ ไม่ใช่ ตอนที่เราลงมานะ มันมีถุงไหม หรือว่ามีแค่ตรงหน้าห้อง โอเค เก็บมาก่อนฮะ ลางสังหรณ์ไม่ดีเลย ถอยก่อน เอ้ย เอาตรงนี้ ตรงนี้เรามักพลาดบ่อยๆฮะ โอเค เอ้ย มันไม่มาเลย โอ้ มันขึ้นไปชั้น3ชิลเลยอย่างงี้ ตรงนี้อีกหนึ่ง สำรวจให้ดี มองให้ทั่วถึง ไม่งั้นไม่ผ่านชัวร์ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีเว้ย โอเค โอเค 24 25 โอ้โห เห็นเมื่อกี้ แวบๆ ข้างหน้าอีกถุงหนึ่ง เป็น 28 หายไปใน2ถุงวะ รอวิ่งผมมาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยออกไป แต่ตอนนี้มันยังอยู่อยู่เลยอ่ะ เอ้ย ไปแล้ว โอเค ตอนนี้วิ่งผมก็มาละ ส่วนมันอยู่ชั้น2ผมวิ่งทันไหมวะ มีไหมข้างหน้า เฮ้ย ไม่มีอ่ะ อ๋อ นี่ไง ไปละ ไปละ ไปแอบอยู่ตรงริมนี้ก่อนฮะทุกคน โอเค ทีนี้เราก็รอแค่วิ่ง ผมจะเล่นแบบ safe safe นะ เพราะผมไม่อยากกดใช้วิดีโอที่มันฟื้นคืนชีพนะ โอเค รอวิ่งก่อน เอาจริงผมจะวิ่งไปแล้วก็ปาเนื้อก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันวิ่งเร็วขนาดไหน ว้าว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  อู้แต่มันอยู่ชั้น3โอ้กำลังลงมาเลย เอาจริงถ้าผมเดินไปตอนแรก ก็ชนะนะ เฮ้ย กินเนื้อก่อนเปล่า กินเนื้อ โอ้โห วิ่งโคตรเร็วอ่ะ กินเนื้อ เนื้อเหลือ9อัน โอเค โห ดูดิ ผมจะวางเนื้อไว้หน้าห้องฮะ เผื่อวิ่งออกมาจากมุมนั้นผมจะได้รอด แต่บางทีมันก็ไม่รอดนะ เฮ้ย มาละ มาละ เฮ้ย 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 ถ้ามึงทะลุเข้ามาในห้องนะ กูตบ โอ้โห สั่นหมดแล้ว อยู่ไหน โอ้ชั้น3ตั้งไกล อุ๊ย ลงมาแล้วเหรอ เอาดิ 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 ถ้ามึงไม่กินเนื้อนะ อุ๊ย กินหรือเปล่า โอเค ก็ผ่านไปใน 8 นาทีฮะ จริงๆผมจบได้ประมาณ 5 นาทีนะ เออ ถ้าอยากจะจบมันก็จบอะถ้าอยากจะ save มันก็นานหน่อยนะ โอเค ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมมาในคลิปใหม่ใน challenge อะไรก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วย